ส่วนมีเรื่องของบทลงโทษแฟนบอลที่ไปเหยียดเชื้อชาติซนฮึงมิน ในเกมที่สเปอร์เนี่ยเอาชนะคริสตัลพาเลซตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วนะคะ โดยระหว่างที่ซนฮึงมินถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามเนี่ยก็มีแฟนบอลที่ชื่อว่าโรเบิร์ตการ์แลนด์ตะโกนเหยียดผิวดูดิเนี่ยไอไอไอทำท่าอย่างเงี้ยคือหมายถึงแบบ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง อ่าอ่าอ่า ดึงทำท่าตาตี่เนี่ยนะอืม
เหยียด เหยียดเชื้อชาติค่ะ ทีนี้เนี่ยก็ตอนนี้ เจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพถูกปรับเงินนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ปอนด์ก็คือแถวแถวสี่
อืม
สี่หมื่นไหมใช่ปะ
ถึงอยู่ประมาณนั้นคูณสี่คูณสามแปด
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่ห้าหมื่นอะแถวนั้นอะ
อืม
แต่แล้วก็ต้องทำงานเหมือนแบบทำงานรับใช้
ไอ
สาธารณะเขาเรียกอะไร
สาธารณะสาธารณประโยชน์อะไรนะ
เออโดยที่แบบไม่ได้รับเงินเนี่ยหกสิบชั่วโมงก็คือไปช่วยงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสเปอร์บอกลงโทษแค่นี้เบาไปไม่พอนะโดยซนฮึงมินเนี่ยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
อ่า ครับ
เขาอะไม่ได้มีไม่ได้มีการแสดงออกใดๆเลยที่ไปเหมือนไปท้าทายไปทำให้ตัวเองต้องโดนเหยียดเชื้อชาติ
ทำให้ตัวเองอ่า ไม่ใช่ว่าแบบอ่าจังหวะวิ่งไปแล้วแบบอ่าไม่ได้กวนประสาท
เอาง่ายๆไม่ได้ไปกวนประสาทแฟนบอลน่ะเออคือเดินผ่านเฉยๆก็โดนอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็โดนตัดสินโทษเพิ่มนะสำหรับแฟนบอลคนนี้ก็คือ
โอ้โห
ห้ามชมเกมในสนามสามปี อันเนี้ยเจ็บปวดสุดค่ะบอกเลยสำหรับแฟนบอล
เรียบร้อย อันเนี้ยหนัก หนัก หนักถ้าสำหรับแฟนบอล แบบอย่างแฟนบอลที่อังกฤษเนี่ยนะ
อืม
หนักกว่าโดนปรับตังค์เยอะ
ถูกปรับตังค์ห้าหมื่นยังแบบเออเอากั้นใจเนอะวะพันสามร้อยสี่สิบแปดปอนด์แต่โดนแบนสามปีเนี่ยโอ้โห
หนักกว่าโดนปรับตังค์เยอะ อ่าใช่ โอ้ย
เจ็บปวด
ได้นั่งก็ไปนั่งไปไปนั่งทำท่าแบบนี้ที่บ้าน
ถูกนั่งดูหน้าทีวีไม่มีแล้วที่อังกฤษนะคะบอกเลยว่าเออใช้ดูที่บ้านเนี่ยไม่ใช่มีทุกคู่แบบบ้านเรานะ
<laughs> เออนั่งดูหน้าทีวีไปดูในผับ อ่าเออใช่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 
ไม่ได้ ใช่ แล้วก่อนบ่ายสามโมงคู่บ่ายสามโมงไม่ถ่ายนะ